แถวนี้ ผีดุ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟัง ให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรื่องเล่าชาวสวนยาง สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแถวนี้ผีดุ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ฟังครับ เมื่อสองปีก่อน ผมได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานที่จังหวัดทางภาคใต้ครับ ซึ่งงานที่ผมไปทำนั้นก็คือการดูแลสวนยางพาราให้ญาติคนหนึ่ง โดยค่าจ้างที่เขาไหว้วานนั้นก็มากพอดูเลยครับ ตอนนั้นผมก็เลยรับปากตัดสินใจไปทำงานโดยไม่ได้คิดอะไรมาก รวมถึงไม่มีการพิจารณาว่าข้อเสนอที่เขาให้มานั้นมีอะไรแอบแฝงอยู่ นี่ไอ้บ่าว ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรอกนะ รับจ้างทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเปื่อย เหรอ งั้นเอ็งสนใจไปเฝ้าสวนยางพาราให้นาที่นครไหม พอดีคนดูแลคนเก่าเขาลาออกไปดูแลแม่ที่ป่วยอ่ะ น้าก็เลยต้องหาคนเฝ้าใหม่ เฝ้าสวนยางพาราเหรอ แล้วมันต้องทำอะไรบ้างอะนะ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่คอยดูแลคนงานในสวนที่มากรีดยาง แล้วก็คุมคนงานใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่คนงานเขาทำกันเองเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่น้าอยากให้มีคนไปดูแลหน่อย แค่นี้เองเหรอ แล้วเรื่องที่พักล่ะ ก็พักในสวนนั่นเลยน้ามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง น้ำไฟอินเทอร์เน็ตพร้อม ส่วนเรื่องเงินเดือนเนี่ยน้าให้เดือนละสองหมื่นตกลงไหม หูย ไม่เยอะจังอะนะ ก็ถือว่าซื้อเวลาเองไง เพราะเองต้องไปอยู่ที่นู่นเลย แล้วทำงานกี่วันหยุดกี่วันน่ะเอ้ยหยุดวันไหนบ้าง ก็เอาจริงๆเองจะออกไปไหนก็ได้นะ เพียงแต่ช่วงที่มีคนมากรีดยางเองต้องคอยดูแล้วตอนกลางคืนก็นอนเฝ้าสวนก็แค่นั้น น่าสนใจมากนะ งั้นก็ตกลงตามนั้น ได้ได้ งั้นเดี๋ยวเองส่งบัตรประชาชนกับเลขบัญชีมาเลย เดี๋ยวน้าจองตั๋วเครื่องบินกับโอนค่าจ้างล่วงหน้าให้ก่อน โห รีบขนาดนั้นเลยเหรอนะ เออ ก็รีบแหละ พอดีที่สวนน่ะไม่มีคนเฝ้ามาสองวันแล้วน้ากลัวคนงานมันอู้ ว่าแต่เองสะดวกเดินทางพรุ่งนี้เลยไหม ก็เออเออได้ได้แหละนะ หลังจากที่ตกลงกันทางโทรศัพท์เรียบร้อยน้าของผมแกก็จัดแจงจองตั๋วเครื่องบินและโอนค่าจ้างล่วงหน้าให้ผมทันที ผมออกเดินทางเช้าวันรุ่งขึ้น ใช้เวลาไม่นานก็ถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อไปถึงก็พบว่ามีคนงานมารอรับอยู่แล้ว เลยต้องเดินทางต่อทันที ระหว่างทางที่นั่งรถไปด้วยกัน ผมสังเกตเห็นคนงานทั้งสองคนที่มารับผม มีท่าทางแปลกๆ ดูเหมือนเขาจะรีบๆรนๆ เพื่อทำธุระให้เสร็จแล้วรีบกลับ วันนั้นผมกับพวกเขาไม่ได้คุยอะไรกันมาก เพราะเมื่อรถแล่นเข้ามาจอดในสวนยาง คนงานทั้งคู่ก็พากันขนกระเป๋าผมขึ้นไปเก็บ แล้วขอตัวกลับทันที เรียบร้อยแล้วครับพวกผมขอตัวก่อนนะครับ เอ้า ไม่อยู่กินอะไรด้วยกันหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรครับนาย พอดีมีธุระต้องไปทำต่อ แต่ถ้านายอยากได้อะไรก็โทรบอกนะครับ ได้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ชายคนงานคนแรกเดินไปขึ้นรถ พร้อมทั้งสตาร์ทเครื่องรอ ส่วนอีกคน ผมเห็นท่าทางเขาหันรีหันขวาง เหมือนกับว่ากลัวอะไร ก่อนกลับเขาหันมามองหน้าผมแล้วถามผมว่า นายมีอะไรพกติดตัวมาหรือเปล่า ตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นเครื่องดื่มของมึนเมา เลยตอบกลับไปว่า ไม่มีเลยอะแถวนี้พอจะหาซื้อได้ไหม เอองั้นเดี๋ยวเอาของผมไว้ก็ได้ครับ ว่าแล้วเขาก็เดินมาหาผมพร้อมทั้งยื่นปืนให้หนึ่งกระบอก เฮ้ย ต้องพกไว้ด้วยเหรอ ครับ น่าจะดีกว่าไม่มี แล้วก็ยังมีนี่อีกอย่างครับ เขาหยิบสร้อยของขลังในกระเป๋าออกมาพร้อมทั้งส่งให้ผม ใส่ติดตัวไว้นะครับนาย น่าจะได้ใช้ ผมไปละ ผมสงสัยว่าเขาหมายถึงอะไร จะหันไปถามเพิ่ม เขาก็ดันวิ่งขึ้นรถไปซะแล้ว หลังจากที่รถเคลื่อนออกไป ผมก็เดินขึ้นไปสำรวจบนบ้านพร้อมทั้งวางสร้อยของขลังที่เขาให้มาไว้ที่หลังตู้ ไม่ได้ใส่ติดตัวตามที่เขาแนะนำ ตอนนั้นรู้สึกว่าที่นี่ก็น่าอยู่ดี มีข้าวของเครื่องใช้สำหรับอำนวยความสะดวกครบครัน แต่ติดที่มันเงียบไปหน่อย ก็อย่างว่าแหละครับ บ้านในสวนมันก็ต้องเงียบสงบเป็นธรรมดา เดินลงมาดูข้างล่างก็พบว่ามีทั้งรถเครื่องและรถยนต์เสียบกุญแจไว้พร้อม แม่ ดีจัง ผมหันไปมองรอบๆบ้าน เอาจริงๆที่นี่เวลาอยู่คนเดียว ถึงจะเป็นเวลากลางวันก็ดูเหงาๆเหมือนกัน บรรยากาศครึ้มๆ เหมือนเมฆฝนกำลังตั้งเขามาทำท่าจะตก ผมจึงตัดสินใจว่าจะออกไปหาอะไรกิน และตุนไว้เป็นเสบียงสำหรับคืนนี้สักหน่อย ในขณะที่กำลังจะเดินไปที่รถ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน เดินคุยกันเป็นภาษาถิ่นดังมาจากทางสวนยาง เข้าใจว่าคงจะเป็นคนงานที่มากรีดยาง ก็เลยเปลี่ยนใจเดินเข้าไปทางสวนยาง กะว่าจะรอทักทายทำความรู้จักพวกเขาสักหน่อย ตรงทางเข้าไปในสวนนั้น จะมีรั้วลวดหนามซึ่งกั้นเป็นเขตแบ่งระหว่างบ้านกับสวนเป็นแนวยาว มีช่องเป็นทางเดินให้เข้าไปซึ่งก็ไกลอยู่พอสมควร ด้วยความขี้เกียจ ผมจึงตัดสินใจที่จะมุดเข้าไปแทน แต่พอก้มตัวมุดลอดรั้วเสื้อผมดันไปเกี่ยวกับลวดหนามจะเอี้ยวตัวกลับมาแกะก็ไม่ได้ จะดึงให้ขาดใจก็รู้สึกเสียดายเสื้อ เลยพยายามขยับให้มันหลุด แต่เหมือนยิ่งขยับก็ยิ่งเกี่ยวมากกว่าเดิม แล้วในจังหวะนั้นเอง ผมก็เห็นเหมือนมีคนเดินเข้ามาใกล้ๆ จำได้ว่าใส่กางเกงสีน้ำเงินรองเท้าบูทยาง เดาว่าน่าจะเป็นคนงานในสวนเลยตะโกนบอกให้เขาช่วยแกะเสื้อให้ พี่ครับรบกวนช่วยแกะเสื้อผมออกจากลวดหนามทีครับ ชายคนนั้นไม่ตอบกลับซ้ำยังยืนนิ่งไม่ยอมเดินเข้ามาหาผม ผมจึงร้องตะโกนบอกอีกทีพร้อมทั้งแนะนำตัว ผมเป็นหลานน้าชิดมาเฝ้าสวนแทนคนก่อนครับพี่ช่วยแกะเสื้อให้ผมที ชายคนนั้นไม่ตอบเหมือนเดิม ซ้ำยังหัวเราะผมอีก จนผมเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเลยตัดสินใจกระชากเสื้อที่เกี่ยวอยู่ให้ขาดก่อนจะหลุดออกมาได้ ผมหันไปหาชายคนนั้นทันทีแต่ปรากฏว่า รอบๆตัวผมไม่มีใครเลยครับ เงียบสนิท ไม่แม้กระทั่งวี่แววของชายคนนั้นเลยด้วยซ้ำ แต่ด้วยความโมโหที่ยังค้างอยู่ ผมจึงเดินเข้าไปด้านในสวนเพื่อตามหาเขา เพราะเข้าใจว่าเขาน่าจะเดินหนีเข้าไปข้างใน ผมเดินเข้าไปในป่าสวนยางลึกขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครอยู่ในสวน แต่ที่ผมได้ยินเสียงแว่วมาเมื่อสักครู่นี้มันมีนี่นา ผมคิดในใจ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขากลับออกไปแล้ว ด้วยความคาใจ ผมจึงเดินต่อไปเรื่อยๆเพื่อจะได้รู้ว่านอกจากทางที่ผมเห็นแล้ว ที่ท้ายสวนยังมีทางออกทางอื่นอีกหรือเปล่า จังหวะที่เดินลึกเข้าไป ใจมันก็รู้สึกหวาดหวาดขึ้นมา คล้ายๆกับว่ามีสายตาของคนหลายคนจับจ้องมาทางผม แต่เท่าที่เห็นนอกจากผมก็ไม่มีใครอีก อีกอย่างสวนยางของน้าผมเขาปลูกยางไว้เป็นแถวตอนลึกแล้วก็ไม่ได้รกมากพอที่จะทำให้มองไม่เห็นในระยะไกลๆยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกขนลุก จนสุดท้าย ผมทนเดินต่อไปไม่ไหว เพราะมันเสียวสันหลังขนลุกแบบบอกไม่ถูกจึงตัดสินใจเดินกลับออกมาทางเดิม โอ้ยช่างแม่งไม่หงไม่หามาละ ผมสาวเท้าเดินออกมาทันทีจังหวะที่เดินออกมานั้นเห็นว่าเชือกรองเท้าหลุดก็เลยก้มลงไปผูก และจังหวะที่ผมกำลังจะผูกนั้น อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาสะกิดที่บ่าผม ก็เลยหันกลับไปดูแต่พอหันไปก็เจอแต่ความว่างเปล่า นอกจากต้นยางแล้วไม่มีวี่แววของใครสักคน ตอนนั้นความกลัวเริ่มแผ่ซ่านเข้ามาในจิตใจแล้ว ก็เลยรีบหันกลับมาก้มผูกเชือกรองเท้าให้เสร็จๆแต่พอกำลังจะก้มผูกก็มีคนมาสะกิดที่บ่าของผมอีก ทีนี้ ผมตัดสินใจไม่หัน แต่มันก็ยังสะกิดไม่เลิกครับจนผมตั้งสติผูกเชือกรองเท้าไม่ได้เลย ผมรวบรวมความกล้าก่อนจะตัดสินใจหันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว แล้วผม ก็เจอชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังผม ชายคนนั้นใส่เสื้อกางเกงสีน้ำเงินใส่เสื้อแขนยาวสีเลือดหมู ใส่หมวกแบบปิดหน้า ยืนมองผมอยู่ในระยะประชิด ผมจำได้ทันทีเมื่อเห็นกางเกงกับรองเท้าของเขา จากตอนแรกที่โมโหเขาที่ไม่ยอมช่วยแกะเสื้อให้ผม แต่ตอนนี้ผมกลับอุ่นใจขึ้นเยอะครับที่เจอเขา ผมลุกขึ้นมายืนมองหน้าเขาก่อนจะเอ่ยทักทาย สวัสดีครับ ผมเป็นหลานน้าชิดเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เออพี่เป็นคนงานที่นี่ใช่ไหม ชายคนนั้นไม่ตอบเขากลับหันหลังก่อนจะเดินหนีผมไปดื้อๆแบบไม่พูดไม่จา ตอนนั้นผมก็งงๆเหมือนกันครับแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เลยเดินตามพี่เขาไปพร้อมทั้งตะโกนคุยกับเขา พี่ แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ นี่ พี่ฟังที่ผมพูดรู้เรื่องหรือเปล่าอ่ะ ชายคนนั้นไม่ตอบเหมือนเดิม แล้วก็ยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆผมเองก็ไม่ยอมแพ้ครับพยายามจะเดินต่อจนกระทั่งมีเสียงหนึ่งร้องเรียกผมมาจากด้านหลัง นาย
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 นายอยู่ไหนครับ ผมหยุดฟังเสียงก่อนจะหันกลับมาดู เห็นชายสองคนที่มาส่งผมเมื่อเช้ากำลังเดินเข้ามาตามผมในสวน ผมอยู่นี่ครับพี่ ทางนี้ ผมตะโกนบอกตำแหน่งพร้อมทั้งโบกมือให้เขา ทั้งคู่เดินกึ่งวิ่งเข้ามาหาผมท่าทางตื่นตื่น ก่อนจะถามผมด้วยน้ำเสียงปนหอบว่า โอ้ แล้วแล้วนายมาทำอะไรในนี้ครับเนี่ย เออ พอดีผมอยากเดินมาสำรวจดูสวนสักหน่อยอ่ะแล้วก็อยากจะทำความรู้จักกับคนงานที่นี่ด้วยนะครับ เออถ้านายอยากเดินดูสวนเดี๋ยวผมพาเดินส่วนคนงานน่ะเวลานี้ไม่มีหรอกครับเพราะเขาจะมากรีดยางกันตอนประมาณตีหนึ่งโน่นน่ะ อ้าวเหรอ แต่เมื่อกี้ผมเจอคนหนึ่งนะ เขาเดินไปทางนี้อ่ะ ผมบอกคนงานทั้งสองก่อนจะหันมาชี้ตำแหน่งที่ชายคนนั้นเดินหายไป แต่เมื่อหันกลับมาผมก็ต้องตกใจครับ เพราะทางที่ชายคนนั้นเดินไปนั้น มันเป็นทางที่ไม่มีทางไปต่อ เป็นแนวป่าทึบที่ไม่น่าจะเดินผ่านเข้าไปได้ด้วยซ้ำ เพราะมีรั้วลวดหนามขึงอยู่หนาแน่น ผมหันกลับมามองที่ชายคนงานทั้งสอง แล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่ดูน่าจืดเจือนเมื่อผมบอกว่าเจอคนงานคนนั้น ไม่ไม่มีใครเดินอยู่แถวนี้หรอกครับนายเชื่อผม ชายคนงานคนแรกพูดขึ้น ในขณะที่อีกคนก็พยักหน้าหงึกๆเห็นด้วย ผมเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เลยตัดสินใจเดินกลับออกมาพร้อมกับคนงานทั้งคู่ แต่เชื่อไหมครับ ว่าตอนขากลับออกมาเนี่ยกว่าจะถึงทางออกนั้นเล่นเอาผมหอบเลย ไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนั้นได้ พอมาถึงที่บ้านพักด้วยความสงสัย ผมเลยถามคนงานทั้งคู่ว่าที่สวนยางพารามีอะไรแปลกๆที่ผมควรรู้หรือเปล่า โดยเฉพาะเรื่องของคนงานชายคนนั้นที่ผมเพิ่งเจอในสวน ถามจริงๆเหอะพี่ ที่นี่เนี่ยมีเรื่องอะไรที่ผมควรรู้ไหม ชายคนงานทั้งคู่มองหน้ากันเลิกลักก่อนจะส่ายหน้ารัวๆไม่มีครับนายไม่มีไม่มี ถ้าไม่มี แล้วทำไมพี่ต้องให้ตะกรุดผมไว้ติดตัวด้วยล่ะ โอ้คือผมเห็นว่านายไม่มีอะไรติดตัวมาเลยเลยอยากให้เก็บไว้ เหรอ ผมแกล้งทำเป็นเชื่อ คืนนั้นผมแกล้งชวนคนงานทั้งคู่มาดื่มที่บ้านแต่ทั้งสองคนกลับปฏิเสธเสียงเข้ม แถมยังย้ำนักย้ำหนาว่าหลังจากที่คุมคนงานกรีดยางเสร็จ ให้ผมรีบเข้าบ้านทันที อีกทั้งไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ห้ามออกมาดูเด็ดขาด คือแถวนี้โจรมันชุมยิ่งเห็นนายหน้าใหม่ๆผมกลัวว่ามันจะมาลองของนายนะสิ โอ้ยนี่เห็นแบบเนี้ยผมก็พอตัวนะพี่ ถ้ามาเป็นคนเนี่ยผมไม่กลัวอยู่แล้ว ชายคนงานทั้งคู่ไม่พูดอะไรและขอตัวกลับทันที แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ คืนนั้นเป็นคืนแรกที่ผมต้องลงมาเริ่มคุมคนงาน เรียกว่ามาถึงปุ๊บก็ต้องทำงานทันที แต่ก็ดีเหมือนกันครับเพราะมีคนมาเยอะๆในเวลากลางคืน อย่างน้อย ก็ช่วยทำให้ผมพอจะมีขวัญกำลังใจขึ้นมาบ้าง คืนนั้นราวเที่ยงคืนกว่าๆคนงานก็เริ่มทยอยกันลงชื่อ พร้อมทั้งหยิบอุปกรณ์ที่ใช้กรีดยางก่อนจะพากันเดินเข้าไปในสวน ผมเดินมาทักทายคนงานเพื่อแนะนำตัวแต่ตอนนั้นเหมือนไม่มีใครอยากจะพูดคุยกับผมสักเท่าไหร่ เหมือนต้องการมาทำงานให้เสร็จแล้วก็รีบกลับ จนกระทั่งผมหันไปเห็นคนงานคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังสุด ดูท่าทางเขาไม่ค่อยรีบร้อนเหมือนคนอื่นๆผมก็เลยเดินเข้าไปทักทายเขา แต่เมื่อผมเดินไปใกล้ๆเขาเพียงเห็นแค่ข้างหลังผมก็รู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาทันที การแต่งกาย รูปร่าง และลักษณะท่าทางของเขา เหมือนกันกับชายคนที่ผมเจอเมื่อตอนกลางวัน ผมหยุดเดินและเปลี่ยนใจทันทีครับแต่จังหวะที่ผมจะเดินหันหลังกลับออกมา ชายคนนั้น ก็หันมาเผชิญหน้ากับผม ตอนนั้นผมรู้สึกวูบไปในทันที คล้ายโดนมนต์สะกดอะไรแบบนั้นเลย ผมเดินตามชายคนนั้นเข้าไปในสวนยางพารา คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่ารู้สึกตัวแต่ไม่รู้ตัวครับ ชายคนนั้นเดินนำผมเข้าไปในมุมมืดมุมหนึ่ง ก่อนที่เขาจะส่งมีดที่ใช้กรีดยางมาให้ผม ผมรับมีดแล้วก็เหมือนเขามองไปที่คอของผม และจังหวะนั้น อยู่ๆผมก็ได้สติขึ้นมาพยายามฝืนมือของตัวเองที่กำลังจะจรดมีดลงไป แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมถึงบังคับมือของตัวเองไม่ได้ มีดปลายขอที่ทั้งแหลมและคมกริบจรดลงที่คอผมคล้ายกับว่ามีคนบังคับมือให้ทำแบบนั้น ผมพยายามจะส่งเสียงร้องแต่ก็ไม่มีเสียงครับ ตอนนั้นเหมือนต่อสู้อยู่กับใครสักคนที่แรงเยอะมากๆผมยื้อมือตัวเองสุดแรงจนมีดหลุดออกไป ชายคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาที่ด้านหลังของผมพร้อมทั้งยื่นมือมาบีบที่คอของผมอย่างแรง ผมพยายามแกะมือเขาแต่แกะยังไงก็แกะไม่ออก เรายื้อยุดกันอยู่นาน จนผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนจำนวนมากเดินตรงมา ผมจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่ร้องยังไงก็ไม่มีเสียง ตอนนั้นคิดว่าตัวเองต้องตายแน่ๆแต่แล้วอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็คลายมือออกแล้วก็เดินจากไปในความมืดทิ้งให้ผมนั่งหายใจหอบอยู่ตรงนั้น ผมพยายามจะลุกขึ้นแล้วเดินออกมาจากตรงนั้นแต่ก็กลับก้าวขาไม่ออก เสียงฝีเท้าของคนจำนวนมากเดินเข้ามาหาผมอีกครั้ง และเมื่อเงยหน้าขึ้นไปมอง ผมก็เจอกับคนกลุ่มใหญ่ แต่ท่าทางของแต่ละคนนั้นบอกเลยครับว่าน่ากลัวมากๆบางคนมีแผลผุพองเวอะหวะคล้ายโดนไฟคลอกบางคนมีเลือดท่วมตัว มีแผลคล้ายโดนกระสุนยิงที่ศีรษะ มีมีดแทงกลางลำตัว บางคนก็หน้าซีดเผือดเนื้อตัวเปียกชุ่มเหมือนคนตกน้ำทุกคนเดินกรูเข้ามาที่ผม ในมือมีไม้บ้างมีมีดพร้าบ้างแล้วทุกคนก็ง้างอาวุธในมือขึ้นเตรียมกระหน่ำลงมาที่ผม เสียงยิงปืนดังมาจากอีกทางก่อนจะมีเสียงฝีเท้าของคนอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาที่ผม ตอนนั้นผมช็อกจนทำอะไรไม่ถูกหรอกครับสติมันหลุดลอยกระเด็นกระดอนไปหมดแล้ว แต่ที่จำได้คือผมเห็นชายคนงานที่มาส่งผมกับพรรคพวกของเขาวิ่งเข้ามาพยุงร่างผมออกไป เช้าวันต่อมา ผมถึงกับจับไข้หัวโกรนเลยครับเพิ่งรู้ว่าอาการโดนผีหลอกมันเป็นแบบนี้นี่เอง หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ผมก็โทรไปบอกน้าของผมทันทีว่าผมขอลาออกเพราะอยู่ที่นี่ไม่ไหวแน่ๆมารู้ทีหลังว่าสวนยางแห่งนั้น ต่างเป็นที่รู้กันว่าผีดุมาก เพราะน้าผมแกใช้วิธีไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ได้มา ส่วนวิญญาณที่ผมเห็นนั้น ผมคิดว่าคงจะเป็นอดีตเจ้าของสวนหรือไม่ก็คนที่เสียชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้าจะให้เดาสาเหตุการเสียชีวิตของพวกเขา ผมว่าน่าจะมาจากน้าผมนี่แหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันคงจะเป็นเรื่องที่เกินกำลัง ถ้าผมจะทำตัวเป็นโคนันสืบหาความจริง ผมเลยตัดสินใจเก็บกระเป๋ากลับบ้านแทน เพราะมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมประสบพบเจอมากับตัว แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่า ในสวนยางมีผีจริงๆ ใครเคยเจอประสบการณ์ชวนขนหัวลุกแบบนี้กันบ้าง มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับ ถ้าเรื่องไหนโดนใจ จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆในช่องแถวนี้ผีดุได้ฟังกันครับ ขอบคุณครับ